เฮ้ยอันนี้เซิร์ฟเรานี่
ใช่พี่เซิร์ฟเราเซิร์ฟเรา โอ้ยเดี๋ยวผมฮิวให้
เฮ้ยเดี๋ยวกูเล่นแทง
ใช่พี่ได้แท้ง
What the fuck
เอาจริงนะพี่แบบถ้าเล่นเป็น2-2-2นะแล้วโอซ่าเนี่ยเป็นแบบในโอเวอร์สองผมว่าหนุกนะหนุกกับแบบยืนตั้งโลกโง่ๆอีก
Never stop fighting for what you believe in.
สองแท้ง แต่โอลิสามันปรับมาอย่างนั้นนะพี่มันนับเป็น off tank ได้ไหม
มันเป็น off tank แล้ว
ปรับมาอย่างนั้นเป็น off tank
But it is my desire to become the hero if he believes that I am.
แต่บางครั้งมันก็วิ่งเร็วมากพี่มันคิดเลยมัน เป็นตัวได้เป็น
Look after yourselves out there. I'll get us home safe.
วิ่งใส่
Five, four, three,
แหมคอมเฮียดีอีกแล้วดับเบิลชิลตายเถอะ
Stop the payload.
هرجعكم بيوتكم سالمين.
แต่เอาจริงพี่เราว่าคนเล่นไม่ได้หรอกที่เล่นอย่างนี้ เกมมันต้อง คิดตัวแปลกๆมาให้เราเล่น
เอ้า
شكرا.
หายละ
เอาพี่ผมพิวไม่โดน
ده هيفيدك.
หาเพื่อนไม่เจอ
ว่าพูดตรงๆนะยาก โซหนึ่งโซวัน
أنا هاخد بالي منك. نامي.
หลับพี่หลับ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  หลับหลับ
Group up at my position.
หลับ
เสลียเสลียวัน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 
Healing in hand. Take your medicine.
หนึ่ง เสลียหนึ่ง พอทำไมเนี่ย
ทีมแชทก็มีพี่สี่คน
نام.
มาโซหลับขวาพี่
อืม
وريهم قوتك.
โอ้ยอย่างนี้ไม่โอเคอย่างนี้ไม่ work นะ
ครับ ครับคุณ
Ah, lights out. This is going to hurt. My ultimate is ready. Get in there and I will boost you.
ไหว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  ดิปเปอร์อยู่ตัวเดียวดิปเปอร์หนึ่งตายตาย
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย
ลองเซตเตอร์
Get in there.
ม่วงพี่นะม่วงแล้ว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 ม่วง
ตายม่วง
Healed up.
ตายม่วงตาย
ไปเรียหลังไปเรียหลัง
สวัสดีครับ
Healing in hand.
กูใช้เพิ่มไปอย่างเพื่อความมั่นใจ
ยิงก็ไม่ค่อยจะโดนไม่ตายเลย
เอ้า Reaper no phase
มีว่าซ่อมนะอยู่ว่า รีโหลด
Group up with me.
ทีพีซ้ายแล้วก็ทีพีซ้ายบน
หลายลูกแต่แคชเตอร์แคชเตอร์แคชเตอร์
I have your back.
Reaper บน Reaper half low อยู่ด้านบนเตเรีย low
มันยังไม่ทุบนะพี่ลอง
เตเรีย low
นะฮะโล่ลาวพี่ข้างหลังพี่
Watching your back.
เตเรีย low มากเตเรียตาย
ده هيفيدك.
ลายม่วง
ได้เอาลายพี่
โอ้ยมึงโทรอะไรกันแน่หนาวะเนี่ยไอ้เหี้ยพอกูตอนไม่เล่นแม่งไม่โทร
وريهم قوتك.
ธุรกิจนั่นตัว
That's much better. My ultimate is almost ready. I'm not even minute.
60 seconds remaining. The payload has reached the checkpoint.
อะไรกันวะไอ้เหี้ยตั้งนานเมื่อกี้ไม่โทรเลยนะตอนกูทำงานอยู่ไม่มีใครโทรมาเลย ว่ากูเล่นเกมโทรไม่พักก็ดี
เหมือนเขารู้พี่ว่าง
โซหนึ่งอนาฮับ
พี่เลปเปอร์นี่
ตายหนึ่งอนาหนึ่งอนาวันอนาวันอนาวันโอ้โหเหี้ย
نام. The pain is
ตอนนี้หนึ่งวัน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 
พี่ถอยมาถอยหลังมาฮิวไม่ได้ฮิวไม่ได้ฮิวไม่ได้ ถอยหลังยาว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 
กูอยากจะถอยอยู่เหมือนกันกูโดน
นะ
Reaper ไล่อยู่ไอ้เหี้ย
ไม่ด่าเลยนะเพื่อนเราได้แล้ว เออ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
My ultimate is ready. Get in there and I will boost you. This will only hurt for a minute. My ultimate is ready. You're powered up. Get in there. I've seen you. You're going to live.
ท่านโซอยู่บนแผงเลย มันยิงผมอยู่
Walk it off.
ลายหนึ่ง จบลายได้เนี่ย
اتعلم من الألم.
โอ้โหแม่งเอ้ยไม่มีใครจบลายเลยลายหนึ่งเออ Reaper อยู่คน เดียวกับซิกมาด้านหลัง
The pain.
ไม่เล่นละ
ตายแล้ว
เหี้ย
Get back in the fight.
น่าจะดีกว่า ทำไป เป็นจิเยอะแป๊บหนึ่งเพื่อน
เอ้ยอะไรยิงทางขวา
Need healing. Get healed.
โอ้โหแม่ง
Reaper no phase พี่
Reaper โน
Get back in the fight.
ไม่ตาย
Nap time. Heal up.
No bubble จะถกยิงฟรีขวาพี่นะฟรีอยู่เลย
เอ้า เออ
หมดไม่หลอดตาย ขวาเราโล่งเลยไม่มีคนคุมขวา
เนี่ย
เอาหน้าไปก็ได้
แล้วซาเดียมัน
ดีเพสมันต้องไปไล่พี่เอาจริงขวา
You're not getting rid of me that easily.
ได้เลย ใครอยู่ทีมแชทบ้างวะเนี่ย
แม่งลำบาก
ซิกมากับ ไอ76
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนอย่าตายอย่าตายอย่าตาย
Healing in hand.
รอดปะ
มีนาโนอยู่พี่พี่ไปค้ำได้แต่ผมเก็บให้เกนจิพี่อยู่ได้ปะล่ะผมเอาให้เกนจิมา
มามา
You're powered up. Get in there. Let's take this
Reaper one Reaper one Reaper one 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 winnable winnable พอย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  winnable is winnable winnable มึงยื้อไว้ลิงกันอะไรจะมา
ไปพี่
สวยชนะได้นะ
ลิงกับไลฮาร์ดใช่
โซ่กำลังไป
เมอร์ซี่น่าดูตาซีมา
Old soldiers are
ไม่รอดละไม่เหลือไลฮาร์ดโหดหมดเลย
หาย
Overtime.
Oh my god
Settle down, old man.
เอ้าป่วยเหอะ พี่กู เหนื่อยอะไรวะ
أنا هاخد بالي منك.
I've got you in my sights.
This will help.
เอาลูโซตายนั่นน่ะไอ้หนุ่ม
โอ้
Go. I'll keep you healed.
ซาเลียมันเหมือนมันปรับระยะป่ะวะ
ไม่พี่ปกติ
ไม่เหมือนเวลายิงมันดูสั้นลงปะ ไม่เหรอวะ
ซ้ายซ้ายหรือขวาปกติที่ปกติ
Help me! Need healing. My ultimate is almost ready.
พี่ขวาขวาขวาเขาเจอในห้องขวา
เออเออ ซาเลียก็อยู่ ไลโล
พี่โซเตอร์ยังอยู่นะในห้อง
เออกูละ
ใช่มันยิงกดหัวอยู่
Get healed.
ซาเลียด้วย
Covered.
ซาเลียไปไหนเหรอวะ
По готовности! You're powered up. Get in there.
ตาย
I am strong.
แต่ สุดท้ายก็ต้องดูแลตัวเอง
Score 0-2.
ยังมีคนโทรอยู่ไหมพี่
ไม่มีแล้วตอนนี้
<laughs>
Same as me.
จบนี่เดี๋ยวพี่ก็ต้องไปอยู่ดีนี่หว่าเฮ้ย 6:30ไง
พี่ไม่เป็นไรพี่
เกมแม่งไวมาก
เราเล่นเพื่อสุขภาพ
อ้าวชิบหายแล้ว
I'll keep you healed.
ทำไมเวลากูกด energy ใช้แม่งไม่เคยมี energy เข้าตัวกูเลย
Help me!
วิโดว์เลย
This will help.
ลิงกระโดดขึ้นไปเก็บ energy หน่อยไหมเพื่อน
เพื่อนได้ระยะโดดแล้วมั้ง
ลิง
<laughs> พี่พินตันหลบขวาไปแล้ว
โอ้ยเฮีย
อ๋ออ๋ออ๋อเขาเดิน
ขอร้องมึงโดดตอนนี้ไอ้เฮียเกมกาก
เขาเดินเขาเดินอ้อม เขาเดินอ้อมขวาพี่เขาลดระยะกันโดด
ไอ้เฮียโดดธรรมดาก็ถึงไอ้สัตว์
อ้อมไปอ้อมอ้อมเพื่อความชัวร์อ้อมความชัวร์
เพื่อความชัวร์พี่
เย้ยเดินอ้อมซะไกลเลย
กูกว่าจะตามไม่ทันเบต้าเอง อ้าวเรียบร้อยตายอาบละ
อ๋อ
แล้วมาตายตอนนี้เอ้ากูบับเบิ้ลอะไรเนี่ย
มึงเดินอ้อมตั้งนาน เพื่อไปตายนี่นะ
อ่ะตายละ เฮ้ย
Going to be okay.
โอ้โหตาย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 กันให้หมดไอ้เหี้ย
ไปพี่ยืนวัดมันไปพี่ผมหิวอยู่ผมหิวอยู่ ตายนะ
รอดปะ
ผมยังอยู่
Take your medicine.
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผม ล่อไอ้วิดีโอให้ไม่เป็นไร
คุณสับพี่
ไหนวิดีโออยู่ไหนวะ
โอ้ยเหี้ย
วิดีโออยู่ขวา
ตายหนึ่ง โอ้ตายชิบหายแล้วความซวยตกที่กู
I have your back.
ฮิวกูไว้นะ
ไม่รอดไปโดนไล่โดนไล่โดนไล่อยู่ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้ว
ไม่เป็นไรมึงไม่รอดไม่เป็นไรกูเอเนจีเต็มกูไม่อยากตาย เป็นไง
นี่จะได้เบสแล้ว จริงเพื่อนมึงเล่นอะไรฮะมันยากกว่าเล่นลินเยอะเลยนะ
เอ้า โดเฉยเอ้ยนี่เฉย
يكرم المرء أو يهان.
อยู่ดีมันก็
Get back in the fight.
แหลม ลายโลจะแตกนะไอ้ลายหนึ่งผู้ผิดไม่ใช่โลจะแตกลายหนึ่ง
This will help.
รอนาโนเบส
أنا هاخد
จริงได้ไหม
ลายโลแตก
Ready. Get in there and I'll hit you.
ลายหนึ่ง ลายโลแตกลาย
Settle down, old man.
เอาซาเลียดิ
You're powered up.
โอ้ยนาโนอีหยังวะนี่ ตายตายตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
I will keep you healed.
ไอ้ม่วงเยอะไอ้มีดับเบิลมีดับเบิล
ม่วงหมด
โอ้ลายหลบขอร้อง มึงไปหลบหลังรถสิเหี้ย
เจ็ด โอ้ ย มึงเล่นอะไรกับมึงเนี่ย พี่ดูแม่งหลบดิ
نام.
ดูแม่งหลบดูแม่งหลบ
กูเหนื่อยเหนื่อยใจ กูเพลีย เฮ้ยแต่อย่างไรเรายังชนะคิดในแง่ดีไว้มึงรอดปะน่ะ
เหลือ18พี่ผมเหลือ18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 
Walk it off.
กุมขมับเลยเกมนี้ โอ้ย พี่ภาคสองมันจะปวดหัวหนักกว่านี้ไหมถ้าเจอคนแบบ นี้
You're going to live.
ไม่รู้เหมือนกันดันสามดิทันอยู่
ดันพี่ดันพี่ดันพี่ดัน
กูจะไม่ต้องเข้าไอ้เหี้ย
วิโดลับวิโดลับวิโดลับปุ๋ยเหลือหนึ่งด้วยเอ้า
ไม่เข้า ไม่หนึ่งแล้วแหละกู ว่า
Only hurt for a minute.
กูไปคุมไฮกลาง
My ultimate is charging. Securing the payload.
วิโดหนึ่งไม่หนึ่งละไวลาฮิว
You're going to be okay.
ซ้ายหนึ่งซาเลียหนึ่ง สวยจัดจัด
โอ้เพื่อนกูดันรถอยู่มอง ไม่เห็น
I'm on fire. Keep out of my way.
ฮิวไม่ได้นะพี่มองไม่เห็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยไม่ขี้หนึ่ง เฮ้ยไม่ขี้ไม่ตายเหรอวะไม่ขี้วันไม่ขี้วันไม่ขี้วัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร กัดอเมปิดไปไหนเฮีย
It's just a scratch. You'll be fine. My ultimate is ready.
ใกล้แล้ว อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งแพ้ นะขอร้อง
This will help. Need healing. I have your back. Nano Boost is ready to deploy.
คนเยอะมาก และติดหนึ่ง
พี่หลัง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 
หลังโซเจอร์ ตายเนี่ย
โดนหัวด้วยเอา
You're powered up. Get in there.
อย่าโดนฮานูนนะฮาร์ดไม่เอา
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เพื่อนนาโนไปหัวซาเลียดิเอา
หายละกู เอ้า โซเจอร์หนึ่ง โซเจอร์หนึ่งหลัง ปีนเข้าไปข้างบนต่อ
أنا هاخد بالي منك.
โซเจอร์หนึ่งตาย
نام. Walk it off.
ไปติดหนึ่ง
เพื่อนต้องมาฮิวได้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
จำเป็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ยฮัลโหล
Securing the payload.
เรียเอ้ยเดี๋ยวพี่ข้างหลัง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 
เป็นก็ได้วะ กำลังไปกำลังไป ตัวไอซาเลียเหรอ
ใช่อยู่นี่
โอเคโอเค
Heal up. Group up at my position.
ต่อไหมตัวนั้น
I have your back.
เชียร์เพื่อนกูเป็นพื้นอยู่ ไปโซนหน้าหน่อยแล้วกัน
จะเอาวิดีโอมาก็พอแล้ว ตัวอะไรข้างล่าง
เชเซอร์กลับแล้ว
You're covered.
แต่เดี๋ยวมันก็มาใหม่
The pain is.
เชเซอร์หลัง
พี่ไม่ใช่
ช่วยอยู่
เลยก็ไปเพียงครับไม่น่ารอ
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
It's just a scratch. You'll be fine. My ultimate is ready.
มึงใกล้มี นาโนใช่ไหม
น่ามีแล้วพี่มีแล้ว
สวยอ่ะนาโนไลน์เล่นได้นาโนเคนจิก็ยังได้เอ้ยนาโนโทไอเซอร์ก็ได้นะนั่นน่ะ
ได้หลายช้อยเลย
Healed up.
เชี่ยทำไมทีมกูไม่เคยได้ regroup สักรอบนึงเลยวะ
I will keep you healed. Much better.
เออ
What the fuck?
ตายแล้ว โซเจอร์หนึ่งตาย
You're powered up.
เฮ้ยสวยจัดจัดตายหนึ่ง
Get in there. Healed up. Need healing.
กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
แตก
เฮ้ยสวย
Speed isn't everything.
ฝั่งดันพิโรดเอ้ยไม่กูดันเอง
น่าดันพี่ดันอยู่ดันอยู่
เอาไปยื้อเพื่อนเลยก็ได้ โอเค กูขอโซนบน
โซเจอร์
บนเยอะ
A touch from afar.
มีชนะได้เนี่ยง่ายๆเลย
You're going to be okay.
โซเจอร์หนึ่ง
โอ้ยล้มหมด
ไม่ไหวฮะไม่ไหวกูตาย
อ๋อ โดนชัตเตอร์พี่โดนชัตเตอร์ตายหมดเลย โอเคเพื่อนถ้ามึงบล็อกชัตเตอร์ได้นะ
เดี๋ยวเกนจิ ตายเหอะขอร้อง เอ๊ะ
It'll take more than that to keep me out of the fight.
น่าจะสอง fight พี่นาทีนึง อะได้สอง fight ถ้าไม่เยอะนะ พี่เราจะมี Blade แล้ว
Someone get that payload moving.
กูรอเพื่อนเดินก่อนเพื่อนรออะไรเดินก่อน
ไม่น่าสอง fight แล้ว fight เดียว
กูจะบอม กูเหมือนกับว่ากูเห็นตัวที่อะไรอยู่ด้านขวาไม่มั่นใจด้านบนระวังด้วย
ใช่มันชัด เอ้ย จะ
This will help. Come here to get healed.
บนจริงด้วย เหี้ยกูบอมไม่ค่อยดีว่ะ
ได้อยู่มั้งเคลียร์ได้หนึ่ง
Get healed. Help me. I need healing.
โอ้ Tracer แทะกูไม่หยุดเลย
ใช่ครับ สวย
ม่วงม่วงม่วงแล้วม่วงแล้วม่วงแล้ว
เดินโถม ตายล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 าย
Your problem.
สวย
You're powered up. Get in there.
ชนะแล้ว มาซี่เลสมาซี่เลสมาซี่เลสในนี้มาซี่หนึ่ง ตายตาย ตายสวยชนะว่ะเฮีย
Tracer ยังโดนอีกเหรอ ตายเลย พี่ทีมเราเล่นโคตรกาวเลย
ชนะได้ยังไงกูยังไม่รู้เลย
มึน มึนมากแต่ละคน
Play of the game.
ฝั่งเราปะเนี่ยฝั่งนู้นฝั่งนู้น อ๋อตอนที่เราทุบล้มหมด
ทำไมลายมันทุบที่อะไรล้มทุกที่เลยวะ
ฝั่งเรามันไม่คิดจะบล็อกอะพี่มันทุบหน้ารถไง มันไม่รู้ เฮ้ยพี่
ไปได้เวลาแห่งการพัก